สวัสดีค่ะ พี่น้องอันนี้ออเดอร์ของเรารอบวันนี้เด้อพี่น้องค่ะ ครีมสลายฝ้าหน้ากระจ่างใส อันนี้คือปิ่นให้พี่น้องเห็นชัดๆนะคะว่าออเดอร์แต่ละมื้อเฮาหลายส่ำใดพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ ของดีบ่จำเป็นต้องแพงพี่น้อง บางคนว่าราคาแค่หลักร้อย มันสิเห็นผลบ่ใส่ครีมหลักพันหลักหมื่นมาแล้วฝ้ายังบ่หาย ไปหาหมอมาแล้วยังบ่หาย เป็นหยังครีมแค่ราคาหลักร้อย มันคือสิเซาพี่น้องจ๋าเบิ่งจากออเดอร์เด้อค่ะเด้อแต่ละมื้อ ลูกค้าเก่าก็บ่ไปไสพี่น้อง ลูกค้าใหม่ก็เพิ่มขึ้นเนาะค่ะเนาะ ยอดขายของเฮามันก็เลยหลายขึ้นทุกมื้อทุกมื้อพี่น้อง อืม นั่นแหละค่ะ ออเดอร์ครีมสลายฝ้า ลูกค้าที่มีปัญหาเรื่องฝ้าเรื่องสิวนะคะบ่ว่าจะเป็นเรื่องกระ สิวแพ้แมสหรือว่าจะเป็นหน้าแพ้สารสเตียรอยด์มานะคะ สามารถใส่ได้เด้อค่ะเด้อ ผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้พี่น้องค่ะ อืม นี่แหละค่ะ ออเดอร์ของเฮาออเดอร์อีหลี ปิ้นออกมาให้เห็นชัดๆเลยพี่น้อง ปึกใหญ่ๆจังซี่เลยแต่ละมื้อ ผู้ใดสนใจสั่งซื้อกะทักเข้ามาสอบถามทางข้อความ Facebook แอ๋วชวนกินแซ่บนัวเด้อค่ะเด้อ บางคนเพิ่นก็สิมีไลน์อยู่ ทักไลน์แอ๋วมาก็ได้ แอ๋วชวนกินแซ่บนัวคือกันค่ะ แอดไลน์ นี่แหละพี่น้องจ๋า ต้องนั่งแพ็คแต่ละมื้อ ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อค่ะเด้อ ปึกหนึ่งเลยยังบ่เบิดพี่น้อง เบิ่งเอาว่าหลายบ่หลาย มื้อวานก็ปิ้นให้เบิ่งมาแล้วรอบหนึ่งนะคะ มื้อนี้อีกรอบหนึ่งค่ะ อันนี้ก็คือออเดอร์สำหรับมื้อนี้เด้อพี่น้องค่ะ ของถือของดี ขายของอย่าหวังขายเทเดียวพี่น้องจ๋า เฮาขายของที่มันใส่เราเห็นผล พี่น้องเพิ่นก็กลับมาซื้อคือเก่าค่ะ ขายอย่างอื่นได้ขายก็จริงค่ะ แต่ได้ขายรอบเดียวนะคะ แต่เพิ่นใส่แล้วเพิ่นบ่เห็นผลเพิ่นก็บ่กลับมาซื้ออีกพี่น้อง นั่นแหละค่ะ อยากอยากได้ลูกค้าโดน อยากได้ลูกค้าหลาย อยากได้ลูกค้าดี พี่น้องก็ต้องขายผลิตภัณฑ์ ขายของที่มันมี มีเขาเอิ้นว่าหยัง ขายของที่มันใส่แล้วมันเห็นผลนะพี่น้อง อืม นี่ค่ะ ใช้แล้วเห็นผลจริงพี่น้องจ๋าลูกค้าเก่าก็กลับมาลูกค้าใหม่ก็เพิ่มขึ้นอะผู้ใดสนใจสั่งซื้อก็ทักเข้ามาทางข้อความ Facebook แอ๋วชวนกินแซ่บนัวเด้อพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพ้อกับเราสองคนครับผม
ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินตามใจ เอฟ ซี มีพี่น้อง เอฟ ซี คนหนึ่งบอกว่าตำบักถั่วขนมจีนให้เบิ่งแหน่พี่น้องจ้ามื้อนี้ก็เลยจัดจ้าแล้วมีกุ้งตัวใหญ่ๆพร้อมจ้าเอ้า ลงมือเลย
มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆนำกัน
ตำบักถั่วแซ่บๆพ่อใหญ่ม่นกับปากเป็นแผลเป็นไงกินแซ่บบ่
อืม บ่มีจานเนาะ
กุ้งพี่น้อง อื้อหือหัวมันมัน แซ่บพี่น้อง ผักชีหอมๆ
จานใส่แม่กุ้ง ลืมเตรียมไว้พี่น้อง <laughs> ตำบักถั่วมันหยิบบ่ได้นะ ต้องใช้ช้อน
แซ่บ
บรรยากาศยามแลงคือเก่าพี่น้อง
อืม
หน้าเรือน จักแลงบ่แลงจนสิมืด <laughs>
หน้ามืดๆแน่พี่น้องค่ำละ
อือ
หาหกโมงทางอุบลเนี่ย สิหาไล่มืดแล้วเด้อพี่น้อง เห็นยังนั่งบ่ว่าท่าน
ตะเว็นสิตกเฉียงเฉียงแหน่ติ บ่ตรง แซ่บนำเราสองคนเด้อพี่น้องเด้อ ตำบักถั่ว ปิ้ง เนื้อไม่ค่อยชอบ
ปิ้งสิ้นแห้งเตะ
อืม
หมกถั่วปิ้งสิ้นแห้ง
อืม ปอกบ่ทันใจ กินคานี่เนาะ
ใส่อ่อมหื้อแซ่บ
อืม นอนน้อยปากเป็นแผลพี่น้อง กินหยังยากแหน่จักหน่อย
นี่เผ็ดตำบ่เผ็ดส่ำเจ้าตำเนี่ย คันเจ้าตำนี่จั๊วจ๊าดกว่านี้
แซ่บอยู่ ครับ <chuckles> อื้อฮือ <laughs> บ่เป็นหยังเนี่ยบักพริก โอ้ย
แสบปากมาเอาน้ำบ่
อืมแซ่บจัง อื้อฮือ กินบ่คือเลยพี่น้องมื้อนี้
เอาคนบ่มีแผลยังแสบปากอยู่
กินแก้ร้อนในเนาะ
อืม
โอ้ หอยส่ำยอดตาเลย
<laughs> เอามาค่ะไม่ต้องกินหรอก
อืมแก้ไหมนะ น้อยโพดเว้ย
จมเป็นแท้ บางคนก็สิบ่มักเด้อตำถั่ว เพิ่นมักกินมันพี่น้อง กินเขียวๆเพิ่นว่าบางคนว่า เอาละไป หึ
โอ้ หลุดปากหลุดเปิดไปบ่
ฝาอยู่ไส
บ่มี
เอาไหมได้ไหม
เอาพี่น้อง มื้อนี้บ่ไหวอีหลีเจ็บปาก <laughs> กินบ่ภาพ
บังคับเพิ่นมากินนำพี่น้องจ้ะ
กินบ่สุภาพจั่งใดก็ขอโทษขออภัย
ย้านเจ้าของกินบ่แซ่บ อันนี้ก็เป็นแผลในปากพี่น้องจ้ะ
ยังกินบ่แซ่บตื่ม สำหรับมื้อนี้เราสองคนสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ไปแล้วพี่น้องมืดแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ